สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะทั่วประเทศไทยนะครับนะวันนี้เราก็มาพูดคุยกันต่อนะครับสำหรับการเตือนภัยแล้วก็การแก้ปัญหานะฮะเกี่ยวกับพวกแอปสินเชื่อเถื่อนนะฮะในโลกออนไลน์นะครับ อย่างน้องคนนี้นะครับเขาพิมพ์เข้ามานะฮะสอบถามแล้วก็ พูดคุยปรึกษาด้วยนะครับคือตอนนี้หนูได้กู้เงินจากแอปประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็มีในไลน์ด้วยเนี่ยยอดประมาณ หนึ่งแสน บาทนะฮะอันนี้รวมดอกเบี้ยนะคะ คือช่วงนี้ยังไม่ได้บิดค่ะ ต้องบิดได้แล้วนะนะครับอย่าให้มันเยอะไปกว่านี้นะไอ้นี่รวมรวมแล้วเป็นแสนแล้วนะนะครับเขาก็ทวงทุกวันบอกมีเท่าไหร่ ก็จ่ายมาก่อนหนูก็จ่ายไปเจ้าละสองร้อย สามร้อยบาททุกวันทุกวันประมาณสิบเจ้า ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะยอดมันเยอะมากต้องทำยังไงดีครับพี่ เนี่ยสิบเจ้าเนี่ยแล้วจ่ายวันละสองร้อย สามร้อย ไม่ใช่เป็นวันละ สองพัน เหรอถ้ารวมๆกันถูกไหมฮะ เนี่ย มันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับไอ้ยอด หนึ่งแสน เนี่ยมันก็จะไป สองแสน สามแสน นะครับถ้าคุณยังไม่หยุดจ่ายนะครับคือตอนเนี้ยเอ่อที่เท่าที่ผมดูนะครับเอ่อมันก็หลายวันแล้วพอดีผมมาไล่ดูแชทเรื่อยๆนะครับต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านนะฮะมันแชทมันเยอะจริงๆนะครับเอ่ออย่างน้องคนนี้นะครับผมว่าบิดไปแล้วนะครับยังไงก็ต้องบิดอ่ะเพราะว่าจะหาจ่ายเนี่ยวันละ สองพัน สามพัน น่ะไม่มีทางฮะ นะครับผมก็ไม่รู้นะว่าเออการงานหน้าที่การงานของแต่ละคนน่ะจะได้ยอดเยอะเท่าไหร่ต่อวันนะครับแต่ถ้าคำนวณดูแล้วเนี่ยต้องจ่ายเนี่ยวันละสองร้อย สามร้อย สิบเจ้าต่อวันก็ สองสามพัน แล้วอ่ะ มันเยอะมากนะครับใครที่ทำงานแบบเนี้ยแล้วถ้ายังจ่ายแบบนี้อีก มันไม่เหลืออะไรเลยนะฮะ ปล่อยเลยครับนะฮะบิดตามที่ผมบอกนะครับคือถ้าเห็นคลิปผมแล้วเนี่ย คุณอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับไม่ต้องไประแวงระวังกังวลหรือแบบ จะต้องจ่ายอีกเออดูลาดเลาก่อนเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวดูคลิปพี่ยุทธก่อนเว้ยสักอาทิตย์หนึ่งไว้ค่อยบิดไม่ใช่นะฮะ คุณเห็นผมเนี่ยคุณต้องบิดเลยคุณต้องหยุดตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วเงินที่มันเสียเสียไปล่ะเงินที่จ่ายมันแต่ละวันล่ะเพราะว่าผมทราบนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีการจ่ายขยายเวลาด้วย นะฮะกี่วันจ่ายสองวันจ่ายสามวันจ่ายอย่างเงี้ยเพราะเรามีหลายแอป มันเสียดายเงินครับเจอผมต้องหยุดให้ได้เลยนะครับคือหลายๆท่านนะครับที่เป็นกังวลนะฮะในเรื่องของหน้าที่การงานเจ้านงเจ้านายนู่นนี่นั่นแบบโอ้โหมีเบอร์ในมือถือเต็มไปหมดเลยเฮ้ยมันมัน มันต้องเดินหน้าสู้ครับนะฮะอย่ามัวมานั่งท้อจิตใจห่อเหี่ยวไม่เอาครับนะฮะ คือมันโทรหาคนรอบข้างอยู่แล้วถ้าคุณมีเบอร์เจ้านายมันก็โทรอยู่แล้วนะครับ เราอาศัยพูดคุยไปเลยนะครับบวกไปเลยนะฮะว่าเฮ้ยเจ้านายคะเอ่อพี่คะเนี่ยหนูโดนแอปเงินกู้เนี่ยมันแฮ็กเบอร์มือถือหนูไม่มีเจตนาใดๆเลยเพราะว่า มันชอบเอาชื่อคนในมือถือเนี่ยบอกว่าค้ำประกันสินเชื่อทุกรายค่ะบอกไปสิครับเรามีเหตุผลอยู่มันไม่มีใครหรอกเอาชื่อเล่นหรือเบอร์โทรเนี่ยมาค้ำประกันสินเชื่อกันได้ นะฮะเพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยใช้แต่มุกเก่าๆมุกนี้มุกเดิมนะครับคือมันโทรหาทุกคนแหละไม่มีใครที่ไม่โดนโทรนะครับโทรแน่นอนนะฮะเพราะว่าเราโดนแฮ็กไปตั้งแต่แรกตั้งแต่ที่เราสมัครอ่ะหลายๆท่านก็ทราบดีคุณบอกเขาไปเลยตามนี้เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของ การโดนประจานนะครับปล่อยมันดิ นะฮะมันจะไปประจงประจานใน Facebook ในอะไรก็ปล่อยมันนะครับมันทำได้ไม่นาน ถ้ามีเพื่อนๆทักมาบอกว่าเอ้ยเนี่ยมันมีแท็กเรานะเออมีมาคอมเมนต์แบบนี้แบบนี้นะ ก็ให้เพื่อนเนี่ยบล็อกไปเลยลบไปเลยบอกว่ามันเป็นมิจฉาชีพเข้าใจป่ะ บอกเขาไปเลยนะครับมันประจานได้ไม่นานหรอกนะครับแล้วก็บางแอปเนี่ยมันก็ไม่ได้ประจาน มันเป็นการข่มขู่ทวงหนี้นะครับแทบทุกแอปอยู่แล้วการประจานเนี่ย มันไม่ประจานทุกคนนะครับต้องบอกแบบนี้นะแต่ละแอปแต่ละสินเชื่อเนี่ยนะครับไอตัวที่มันประจานนะครับผมก็เคยบอกไปแล้วเนาะเอาประมาณคร่าวๆแล้วกันนะครับมันก็จะมีเอ่อสินเชื่อ เงินมีความสุขนะครับยืมอย่างมีความสุขสินเชื่อที่จริงใจใจดีไดอารี่ได้บาทง่ายๆแฮปปี้ตังนะครับแฟตนะฮะแฟตเขียวอะนะแล้วก็ Go Finance Essence นะฮะเคนโมบายพวกพาคินบัตเจ็ตอะไรพวกเนี้ยส่วน เค เค หลังๆที่ผมบอกนะครับมันก็เริ่มมีแล้วเริ่มมีการประจานแล้ว แต่ว่า มันเป็นเฉพาะพนักงานนั้นๆนะครับมันไม่ใช่ว่าแอปนี้จะต้องประจานหมดทุกคนเลยต้องต้องโดนทุกคนเลยมันไม่ใช่ฮะมันเป็นบางคนที่มันอยากได้ยอดอยากได้ค่าคอมอะไรสูงๆเนี่ยนะครับมันจำเป็นที่จะต้องเออมีการประจงประจานนู่นนี่นั่นนะฮะแต่จริงๆนะครับ มันไม่มีประจานแทบทุกแอปนะครับเป็นบางตัวบางแอปเท่านั้นครับนะฮะทุกคนอย่าเพิ่งเป็นกังวลอย่าเพิ่งจิตตกใจเย็นๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องจบครับต้องบิดครับอย่าปล่อยมันเนิ่นนานเกินไปนะครับอย่าให้มันเป็นวังวนไอ้เงินทองทุกวันเนี่ยมันสำคัญคุณทำงานได้วันละกี่บาทแล้วคุณต้องไปให้มันเนี่ยนะ พอได้แล้วในเมื่อคุณทราบแล้วคุณรู้แล้วว่ามันเป็นแอปเงินกู้เถื่อนในโลกออนไลน์มันนอกระบบ คุณต้องหยุดครับ เราไม่ติดเครดิตบูโรไม่ติดแบ็คลิสต์ใดๆทั้งสิ้น เพราะมันนอกระบบมันเป็นสินเชื่อนอกระบบที่ใครๆเป็นกังวลว่าโอ้โหกูจะติดแบ็คลิสต์อย่างงู้นอย่างนี้ กลัวจะโดนฟ้องร้องฟ้องศาลดำเนินคดีนู่นนี่นั่นมันจะไปแจ้งความจับหนูได้ไหมมันจะไปแจ้งได้ไงไม่ได้มันเป็นโจรเป็นมิจฉาชีพ ถูกไหมฮะ มันเป็นสินเชื่อนอกระบบอะ เงินกู้นอกระบบอะคุณต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะฮะไอ้เรื่องที่มันจะลงพื้นที่นะครับมันเป็นการข่มขู่คุณใจเย็นก่อน คนทั้งประเทศมันมีกี่คน มีเป็นหมื่นเป็นแสนคนเนี่ยที่มันโดนแอปพวกนี้ และแอปพวกนี้มันมีพนักงานกี่คนมันจะลงพื้นที่แทบทั่วประเทศเลยเหรอ ฮะ และไอ้พวกที่มาพิมพ์บอกว่าเออมีการลงพื้นที่นู่นนี่นั่นเนี่ย ถามหน่อยแล้วเป็นยังไงต่อแล้วคุณทำยังไงต่อ เออคุณทำยังไงต่อ นะฮะใครที่เข้ามาดูนะครับแล้วมีคนมาพิมพ์แบบว่าเอ้ยลงพื้นที่อย่างงู้นอย่างนี้ทำให้เราจิตตกเป็นกังวลเนี่ยใจเย็นๆครับใจเย็นๆนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า แล้วมาลงพื้นที่แล้วคุณเจอกันไหมแล้วคุณพูดอะไรกันนะแล้วคุณคุยกันยังไงแล้วคุณจบกันยังไงอะนะให้เขาอธิบายด้วยถ้ามีการลงพื้นที่นะครับหลายๆท่านที่เข้ามาดูผมนะเป็นปีเป็นเดือนเป็นโอ้โหกี่สัปดาห์ไปแล้ว เขาไม่มีการลงพื้นที่หรอกนะครับเป็นการข่มขู่ไม่งั้นก็เจอกันทั่วประเทศแล้วผมก็ไม่รู้ว่าทั่วประเทศเนี่ย เออถ้ามีการลงพื้นที่จริง แล้วคุณยังอยู่ได้ยังไงผมถามจริงแล้วมันจบกันยังไงอะเออแต่ละเคสมันจบยังไงนะฮะหรือมีการโทรแจ้งตำรวจไหมนู่นนี่นั่นแล้วมันอยู่ได้ไงแล้วมันไปตอนไหนแล้วมาเจอกันแล้วคุณคุยอะไรกันเนี่ยก็อยากจะทราบตรงนี้แหละนะครับก็ดูเป็นเคสเคสไปแล้วกันนะครับนะส่วนในเรื่องตรงเนี้ยคุณต้องหยุดจ่ายก่อนไม่งั้นคุณจะแย่ผมบอกให้เลย